สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ nsg กันนะครับเกม Ronin Samurai คนสุดท้ายนะครับ ก็เล่นเกมกันแบบสปงสเปสปากันไปเลย มา วันนี้เราก็จะมาบุกในตอนที่หกนะครับ วัดที่ถูกลืมนะ เพราะว่าเราผ่านแค่ ด่านเดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับ เราก็มา อัปเกรดนะครับ หลังจากที่ผมไปฟงไปฟาร์มมา อันนี้ก็กลายเป็นน้องหมาแห่งตำนานไปแล้วนะฮะนี่ น้องหมาตัวนี้นะครับ ก็ช่วยบวกในพลังชีวิตนะครับ พูดง่ายคือตายยากแล้วก็เพิ่มอัตราการรอดชีวิตนะครับ เป็นพวกดอกลูกแก้ว ชีวิตที่เพิ่มขึ้น โอเค เอาไปเลยบวกห้า โอเค บวก บวกเข้าไปอีก โอเค โอเค สองพันครับ แล้วก็ทำให้เอ่อ เสื้อฟางนะครับ ดูมีเลเวลมากขึ้น นะครับ แล้วก็ผ้าคาดเอวนะครับ บวกเข้าไป ยี่สิบนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ บวกห้าเข้าไป โอเค แล้วก็ อันนี้ บวกเข้าไป อะไรบวกได้อีก บวกเข้าไป โอ้ ยังได้อยู่เหรอ โอเค โอเค อ่ะ โอเค บวกหมดละ อาวุธของเราก็พลังโจมตีมันน้อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวเราไปบุกวัดที่ถูกลืมดูนะครับ ว่าเราจะพอไหวหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยดีกว่า อ่าในด่านแรกมันก็ยังพอ ง่ายๆอยู่ แต่ว่าในด่านที่สองที่สามขึ้นไปเนี่ยคงจะยากขึ้นไปนะฮะ แต่เห็นผมเงียบๆเนี่ย ไม่อะไรครับมีต้องมีสมาธิ โอ้โห มาด่านแรกก็ ยังไม่ได้ลูกแก้วเลย นี่เอาไป สันไป เรียบร้อยครับ อย่างง่ายดาย นะครับ ในด่านที่สองมา ดูสิ อืม เอาอะไรดี อัตราการรอดชีวิตนะครับ ความเสียหายที่ได้รับแต่ละ ด่านในขณะที่โดนสตันจะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แต่ถ้ามันตีมาแบบรัวๆก็ซวยไปนะครับ โอ้ย เออ อุ้ย โอ้โห มันจะทิ่มแทงอะไรกันขนาดวะเนี่ยฮะ เฮ้ย อย่างน้อยก็ด่านที่สองนะ <laughs> พาร์ทละด่านหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรเรา มาเล่นอ่าคุณ อ่าชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะเข้าไปดูชื่อก่อนนะ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อแล้วอ่ะ ชื่ออะไรตัวเธอ ชื่อเอ่อโทโมเอะนะครับโทโมเอะโทโมเอะอ่าเราก็มาอัพได้บ้างบางอย่างนะครับ ก็จะคงจะเป็นแหวนนี่แหละครับ อัพแหวน สีเขียวก็ต่อมาก็เป็นชุดเกราะสีฟ้าแล้วกันนะครับ เราใส่สีฟ้าไหนล่ะ ไม่มีสีฟ้าให้ใส่เลย อ่างั้นก็นี่เลยสีเหลืองเลย เท่ไปเลย สวมใส่ ป้าบเอ้ยเริ่มมีสีสันขึ้นมาเพราะว่านี่เป็นชุดเกราะระดับ ตำนานนะครับ เราก็ไม่มีอะไรให้อัพเลย อืม อัพแต่ละครั้งนี่ หมดแล้วพาเพื่อ เราไปอัพ แหวนนะครับ เพิ่มอัตราการติด critical นะครับ แล้วก็ใบพัดนิดนึง บิดเบือนไปหรอ แล้วก็ผ้าผูกเอวนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพราะว่าหอกโจมตีช้านะ โอเค เรามา ในตอนที่สองกันดีกว่าไป เดียวตาย ตูม อืม ชนะง่ายๆสิวสิวหิวหิว เน้นไปที่ความเร็วและพลังโจมตีแล้วกันนะ เราจะได้ผ่านด่านไปเร็วๆนะครับ อย่างนี้มันก็เร็วเกินไป โดนตีได้ยัง เอ้ย โอ้ เย่ เอาเป็นนี่แล้วกัน
その力はお主のものだ。
เป็น พนาตะ สายไฟนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยสองครับ บอกเลยกวาดทิ้ง พลังโจมตีความเสียหายจากขีดเพิ่มพลังโจมตีครับ เย่เย่เย่ แล้วก็ถ้าเพิ่มกระบวนท่าแล้วกัน
久しぶりに人儲けできそうだな。
ตาย
必ず復讐してやる。
สามดาบตายนะครับ ไม่ทันอะไร บอสลองตายไปแล้ว เราก็จะเน้นสร้างความเสียหายของ เอ่อ มัน มันไม่จำเป็นเลยนะ กับการป้องกัน โอ้โห ไม่ถึง เหมือน เหมือนทวนเรานี่จะเป็นทวนแดงไหม เนาะ อาจจะแดงอยู่ ความยืดหยุ่น ก็เลยมีความโจมตีที่รุนแรงครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ตราบใดที่เราไม่โดนโจมตีนะครับ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย เพิ่มความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดนโจมตีไหมเมื่อกี้ ไม่โดน ครั้งที่สอง โอ้โห ยังไม่ได้ค่าทักษะอะไรเลย เรียบร้อย จากที่เราเล่นซาบาโกนะครับ ด้วยความที่แบบ เลือดตกยางออกอ่ะ กว่าจะชนะไอ้ยักษ์นี้ได้เนี่ย แต่เจ๊โทโมเอะเนี่ย ฟัน สามสี่ ครั้งนี่ตาย <laughs> โอ้ย ให้ได้ได้มา สามพันห้าร้อย อ่ะ ดีจริงเลย โอเค ได้ของมาอัพบ้างเล็กน้อยนะครับ อืม เยี่ยมยอด ได้ของตัวเองมา อ่ะ โอเคครับ สำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้แล้วกัน นะ มีอะไรแนะนำมาก็แนะนำได้ เพราะว่าอาเคงเนี่ย อาเคงของผมเนี่ย นะ อาเคงจิเนี่ย มัน ด้วย ด้วยแก่นอะ แก่นมันไม่ครบนะครับ อ่า เราก็ต้องใส่แบบสเปะสปะอย่างเงี้ยไปก่อน ด้วย เอาเน้นไปที่ความ เขาเรียกอะไร ความแรงไปก่อนแล้วกัน อย่างอันนี้ก็พลังโจมตีอย่างเงี้ย เอา เออ นี่ได้อยู่ นี่ได้อยู่ ใส่ติดตั้ง อ่า นี่ นี่ความเสียหายของ ความเสียหายที่ได้รับลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของดาบนี้ เนี่ย มันใช้ดาบชุล่าไง เออ เพิ่มพลังชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โอ้โห แม่งต่างกันล่าง แต่นี่มันเป็นคันศรเพลิงไง อันนี้ดาบนะครับ คันศรเพลิง นะ คุณโทโมเอะ คุณจะต้องมาเป็นหนูทดลองให้ผม นะ ใส่ไปเลย ชุดเกราะ พัดใส่แล้ว เข็มขัด สุนัข แหวน ไม่มีแหวนเว้ย เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ชุดเกราะ ครบปะ แหวน โอเค เอ่อ สุนัขไม่ครบอีกนะครับ เอ๊ จะหาแบบ อัญมณีแก่น แก่นแบบ แก่นเซตนี่ไม่ได้เลย อันนี้ได้ไหมครบไหม มีสุนัขพัด สุนัข แหวนสองอัน แหวนสอง เสื้อเกราะหนึ่ง ดาบหนึ่ง อาวุธหนึ่ง อืม ก็ ก็แหวนขาดแหวน ขาดแหวนเหมือนเดิม เนี่ย สองอัน เอา นี่ก่อนละกัน นี่ถอดนี่ออกแล้วก็แหวน ก็ไม่มีแหวนอีกแหละ เออ เกือบก็เกือบ เกือบ เกือบได้เซตละ เกือบได้เซตละ อันนี้ก็ไม่แหวนว่ะ เออ เอา เอา เดี๋ยวไว้รอบหน้ากัน นะ ดูว่าเราจะมีของอะไรที่ดีกว่านี้หรือเปล่า เอาละ สำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้กัน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม มีอะไรแนะนำเข้ามาได้นะ